ในกรณีของพื้นที่บ้านนี่เราวัดจากจุดศูนย์กลางบ้าน
อือฮึ อืมแต่ถ้าเรายืนอยู่หน้าบ้านเราวัดได้ไหม
ยืนอยู่หน้าบ้านนี่เราใช้วัดตำแหน่งว่าบ้านนั้นตั้งอิงทิศอะไรหันไปหาทิศอะไร
อืม การใช้งานจะไม่เหมือนกันการวัตถุประสงค์จะไม่เหมือนกันละอืมอืมอืมนะฮะ
ไม่เหมือนกัน ฮะ
เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าห้องนี้เป็นทิศ
ตอนตกเฉียงเหนือ
ตะวันตกเฉียงเหนือใช่ไหมฮะอืม
ครับ
ก็เป็นห้องที่เหมือนเป็นห้องที่ทิศทางที่มีพลังงาน
มีพลังจากสวรรค์
อืม อืมอืม
ครับ เหมาะกับการที่จะใช้เป็นห้อง ฝึกพลัง ทำสมาธิ
อืมแต่ถ้าเป็นห้องพระควรจะ
ถ้าเป็นห้องพระนี่ควรอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม อืมอันนั้นเพราะ
ก็เป็นตำแหน่งการเข้าออกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม อ๋ออย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าเป็นทางเดินของ เทพหรืออะไรด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่
วิญญาณก็จะผ่านเส้นนี้
วิญญาณก็จะผ่านเส้นนี้แต่ว่าประตูเข้าออกของเขาที่อยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้
ออกเหนือเป็นห้องพระเป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ตกใต้เป็นวิญญาณตกเหนือเป็นพลังสวรรค์
ครับ
อืม งั้นเราจะเหลืออืม
ตะวันออกเฉียงใต้นี่เป็นเหล่าบรรดา เรียกว่าอะไรแบบพระภูมิเจ้าที่
อืม
เป็นเทพอีกอย่างหนึ่งแต่เป็นเทพในระดับ เทพดิน
อืมอืมอืม